ครูครับเวลาเราโพสต์อะไรแชร์อะไรต่างๆมีสาวมาคอมเมนต์หลายคนสาวๆจะมองว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ ไหมครับมีสาวมาเมนเยอะกับไม่มีอันไหนเดียวกันมีสาวเมนเยอะดีกว่าดูมีสต็อกดูมีทางเลือกดู relax และเราดูแบบอุดมสมบูรณ์มากกว่าไม่ดูเจ้าชู้นะถ้าเราไม่ได้ตอบแบบ ไปกดหัวใจทุกอันแล้วก็ไปหยอดกับ ทุกคอมเมนต์ที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเลยอันนี้ไม่ work อันนี้เจ้าชู้และกรณีนี้นะ นานๆไปสาวๆที่มาเม้นจะหายไปเช่นกันแต่เป็นตอบแบบเพื่อนตอบแบบพี่น้องตอบแบบชิลๆสบายๆตอบแบบให้ความหวังนิดหน่อยมีกดหัวใจบ้างอะไรบ้างแต่ก็ตอบแบบชิลๆผ่านๆแบบนี้สาวๆจะมาเม้นเราเรื่อยๆและแต่ละคนจะดึงดูดซึ่งกันและกันเองซึ่งครูตี๋เคยสอนเทคนิคนี้ไว้เมื่อประมาณนานละหลายเดือนแล้วอาจจะข้ามปีกันมาแล้วก็ตามก็คือ ถ้าเราอยากมีเสน่ห์นะ จงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งมาเม้นในโปรไฟล์เราให้ได้ แล้วคนถัดไปเมื่อเห็นมีผู้หญิงมาเม้นเขาจะกล้าเม้นมากขึ้นเป็น2คน3คน4คน คือครูตี๋จะบอกงี้ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตามแต่หรือแม้แต่จ้างมาคอมเมนต์ ก็ต้องทำเพื่อให้เกิดคือกรณีนี้คือไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำแต่หมายถึงว่าให้มันเกิดอันแรกให้ได้ พอเกิดอันแรกอันที่2 3 4มันจะเริ่มตามมาพอผู้หญิงรู้สึกว่าเอ้ย มัน มีคนคอมเมนต์แล้วฉันก็เป็นแค่หนึ่งในคอมเมนต์นั้นฉันก็คอมเมนต์ได้แซวได้อะไรตามปกติแต่ถ้าแบบ หูโล่งเลยไม่มีใครกดไลค์ไม่มีใครกดใจไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยกูไม่กล้าเว้ยเพราะกูคอมเมนต์ไปปุ๊บกูจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นมากเลยก็จะไม่เกิดคนแรกจงทำให้เกิดคนแรกและทำให้มัน relax มากที่สุด บางครั้งเราอาจจะแชร์ คอนเทนต์อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงอยากจะมาคอมเมนต์แต่ไม่ต้องไม่ใช่ด้านลบนะเว้ยไม่ใช่แชร์อะไรที่มันด่าผู้หญิงอะไรเงี้ยเพื่อให้ผู้หญิงมาคอมเมนต์ด่ากันอีกไม่ work นึกออกไหม แชร์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะดูเหมือน simp แชร์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะดูเหมือนnice guy แชร์อะไรบางอย่างที่มันดูอาจจะแบบดูเป็นอ่อนแอเป็นผู้ชายที่ เขาเรียกไงนะน่าเบื่อหรือดีเกินไปอะไรก็แล้วแต่ แต่เพื่อต้องการแค่มันมีหนึ่งคอมเมนต์ นั่นคือเทคนิคนั่นคือวิธีการนั่นคือกลยุทธ์เกมในการเดินเมื่อมีตรงนั้นเราค่อยๆ shift ตัวเองเปลี่ยนมาจนถึงจุดหนึ่งที่ ผู้หญิงเหล่านั้นไม่รู้แล้วว่ากำลังชอบเรา เก็ตตรงนี้ปะรู้ตัวอีกทีนึงผู้หญิงแต่ละคน เห็นแต่ละคนเฮ้ยคนนี้ก็สวยก็ยังมาเม้นคนนะเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันมีค่ามันดีตรงไหนว่านู่นนี่นั่นไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็จะเริ่มเจอช่องทางอื่น ในการจะปิดดิวปิดสถานะแล้วสร้างเสน่ห์เพิ่มเติมให้กับตัวเองอีกเข้าใจตรงนี้นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฟันธงสั้นๆตรงนี้นะว่า สาวเม้นเยอะดีกว่าไม่มีมาเม้นเลยแต่กรณีที่เรามีสาวมาเม้นเยอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อชอบเราหรือจับคู่อะไรกับเราหรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจแค่มันมี engagement กับเรา มันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่มากขึ้นคุยกับตรงนั้นคุยตรงนี้เราจะได้มีคำศัพท์มีคลังความรู้ในการที่จะคุยแล้วทำให้โดนใจผู้หญิงได้มากขึ้นในกลุ่มที่เราต้องการเช่น อันนี้เพิ่มเติมอีก กลุ่มที่สนใจการ์ตูน ถ้าเราชอบผู้หญิงที่สายแบบกลุ่มสนใจการ์ตูนมังงะอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องเข้าไปอยู่ในนั้น เพื่อ ได้ข้อมูลและคำศัพท์จากผู้หญิงในกลุ่มนั้นมาใช้แล้วมาจีบคนนี้ เก็ตตรงนี้ปะ ไม่ใช่แบบเราต้องการผู้หญิงที่อยู่ในการ์ตูนมังงะ แต่กูไปอยู่ในกลุ่มแบบรักนายแพทย์ เป็นหมออย่างเงี้ยคำศัพท์มันคงจะเข้ากันได้อยู่หรอกเข้าไปอยู่ในวงการของเราแล้วเราจะมีอำนาจสุดๆในนั้นแต่ว่ามันจะมีการ cross วงการกันด้วยสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากเท่านี้เบื้องต้นเอาไปเท่านี้ก่อนลุยกันต่อ